สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วย ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการมุมมืด ก่อนจะไปฟังเรื่องของวันนี้ ผมขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้ผมคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม
เรื่องวันนี้เป็นเรื่องของแม่น้ำสอง เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 35 ปีที่แล้ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะ
เรื่องนี้ผมขอตั้งชื่อเรื่องว่า หวยดังเป็นเหตุ
ย้อนกลับไปเมื่อ 35 ปีที่แล้ว แถวบ้านแม่น้ำสองเนี่ยเขาอยู่ติดกับป่าช้าครับ ข้างๆบ้านแม่น้ำสองจะมีเพื่อนบ้านอยู่อีก2คน ฝั่งซ้ายก็คือลุงดำครับ ลุงดำเป็นคนที่มีนิสัยแย่มาก เพราะว่าเวลาเขาเมาเขาจะว่าคนนั้นคนนี้ไปทั่ว แต่ว่าเพื่อนบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยถือสาแกครับ เพราะเขารู้ว่าแกก็มีนิสัยแบบนี้อยู่แล้ว ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นบ้านของพี่ทม พี่ทมแกมีอายุ 30 กว่าๆครับ แต่ว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยมันก็ไม่ได้ติดกันนะครับ มันก็ห่างกันประมาณ100 เมตรเหมือนกันครับ ตอนนั้นพี่ทมเขาก็ท้องอยู่ด้วย แล้วบ้านของพี่ทมเนี่ยเขาก็ถูกล้อมรอบด้วยสายสิญจน์ครับ แม่น้ำสองเขาบอกว่าเมื่อ 35 ปีที่แล้ว คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะไม่ได้คลอดที่โรงพยาบาลครับ ส่วนใหญ่เขาก็คลอดที่บ้านกัน เวลาคลอดก็จะมีหมอตำแยมาช่วยกันดูครับ วันนั้นก็เป็นวันที่พี่ทมแกคลอดลูก ขณะที่พี่ทมเขากำลังคลอดลูกอยู่นั้น อยู่ๆก็เกิดมีพายุ แล้วก็ฝนน่ะตกหนักมาก ทำให้สายสิญจน์บ้านพี่ทมเนี่ยขาดหลุดลุ่ยไปหมดเลยครับ หลังจากที่สายสิญจน์ขาดแล้วแม่น้ำสองเขาก็เห็นแสงไฟสีเขียวๆครับ หลายดวงเลย ลอยไปตกอยู่ที่บ้านของพี่ทม เขาบอกว่ามันลงอยู่ตรงหลังคาบ้านพอดีเลย ตอนนั้นพี่ทมเขาก็พยายามเบ่งลูก แต่เบ่งยังไงก็เบ่งไม่ออก หมอตำแยเขาก็ช่วยกันเต็มที่แล้ว สุดท้ายแล้วพี่ทมเขาก็ขาดใจตายครับ เพราะว่าเขาปวดท้องมาก แต่ว่าเบ่งลูกไม่ออก หลังจากที่พี่ทมแกตายไป ก็เกิดเรื่องราวหลอนๆขึ้นครับเพื่อนๆ ตรงป่าช้าตรงที่แม่น้ำสองเขาอยู่เนี่ย ถ้าขี่รถไปอีก200 เมตรแม่น้ำสองเขาบอกว่ามันจะมีบ้านอยู่หลังนึง โดยบ้านหลังเนี้ยมีคนอยู่ประมาณ7คนครับเพื่อนๆ ก่อนที่พี่ทมเขาจะตายไปเนี่ย ครอบครัวเนี้ยเขาก็อยู่กันปกติดีครับ แต่หลังจากที่พี่ทมแกตายได้เดือนหนึ่ง บ้านหลังเนี้ยก็ต้องพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆ แทบจะทุกวันเลยครับ วันนั้นก็เป็นวันที่คนในครอบครัวนั้นน่ะเขาก็เดินไปกรีดยางครับ เพราะว่าบ้านเขาอะทำสวนยาง ขณะที่เขากำลังเดินกรีดยางอยู่นั้น อยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงร้องกล่อมลูก พอเขาพยายามมองหารอบๆตัวมองไม่เจอครับ แต่พอเขามองสูงขึ้นไปบนต้นไม้ เขาก็เห็นผู้หญิงกำลังแกว่งเปกล่อมลูกอยู่ หลังๆทำเอาบ้านหลังเนี้ยไม่กล้าไปกรีดยางกันตอนกลางคืนเลยครับ แล้วสวนยางของครอบครัวเนี้ยก็อยู่ติดกับตรงที่พี่ธมอ่ะเขาถูกเผาครับ เพราะว่าสมัยก่อนน่ะเขาไม่ได้เผาในเมรุครับเพื่อนๆ แต่เขาเผาแบบเชิงตะกอนครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ผีของพี่ชมเขาเฮี้ยนอ่ะ เป็นเพราะว่าสัปเหร่ออ่ะเขาเผารวมกับเด็กที่อยู่ในท้องครับ แม่น้ำสองเขาบอกว่าถ้ามีคนที่ตายท้องกลมเนี่ยเขาห้ามเผารวมกับเด็กครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเผารวมกับเด็กอ่ะจะทำให้วิญญาณของคนที่ตายท้องกลมอ่ะเกิดเฮี้ยนครับ เนื่องจากอวัยวะของทารกอ่ะยังขึ้นไม่หมดครับ ต้องให้ผู้ที่มีวิชาอาคมอ่ะเขาผ่าเอาเด็กออกแล้วก็เอาไปฝังไว้ก่อนครับ รอให้ฟันของเด็กอ่ะขึ้น ถึงจะทำการเอามาเผาได้ครับเพื่อนๆ แต่สัปเหร่ออ่ะเขาทำไม่ถูกครับ ครอบครัวเนี้ยก็เลยต้องเจอเรื่องราวหลอนๆนั่นเอง สุดท้ายครอบครัวเนี้ยเขาก็ทนอยู่ต่อไม่ได้ทำให้ต้องย้ายออกไปทั้งหมดเลยครับ เป็นเพื่อนๆจะยังอยู่กันไหมครับ โดนหลอกทุกวันจนหลอนนะเนาะ เป็นผมผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ หลังจากที่ครอบครัวเนี้ยเขาย้ายออกไปได้2อาทิตย์ ผีของพี่ธมเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเป้าหมายครับ ไม่มีครอบครัวนี้อยู่ เขาก็ไปหลอกคนอื่นแทนครับ ตอนนั้นแม่น้ำสองเขาก็เปิดสำนักร่างทรงอยู่แถวแถวป่าช้านั่นแหละครับ ทีเนี้ยแม่น้ำสองเนี่ยเขาเป็นคนที่ใบ้หวยแม่นมากเลยครับเพื่อนๆ ให้หวยมา2งวด โอ้โห ถูกกันทั่วหน้าครึ่งค่อนประเทศครับตอนนั้น แต่เขาก็ไม่ได้ให้แม่นถึงขนาดที่ว่าถูก3ตัวตรงๆนะครับ ไอ้เลขที่เขาให้ถูกอ่ะมันเป็นเลขโต๊ดครับเพื่อนๆ บ้างก็ถูกใต้ดินแต่ว่าแทงกันหนักมาก ถูกคนเดียว5ล้าน บ้างก็ถูกลอตเตอรี่ครับ32ล้านนะครับ ไม่รู้ว่าซื้อกี่ใบ แต่นอกจากคนที่เขาได้รับผลประโยชน์จากหวยแม่น้ำสองแล้วเนี่ย ก็ยังมีคนบางกลุ่มที่เขาเสียผลประโยชน์ครับ เพราะว่าเลขที่เขาได้มาครับเพื่อนๆ มันไม่เกี่ยวกับหวยแม่น้ำสองนี่เลย แต่พอเลขแม่น้ำสองดัง ก็ทำให้ตัวเลขของเขาเนี่ยถูกอั้นครับ บางเจ้าถึงขนาดที่ว่าไม่รับเลขนี้กันเลยครับ เพราะว่ากลัวถูกขึ้นมาแล้วก็โดนกันเยอะ กลัวจะไม่มีตังค์จ่ายครับ ส่วนเจ้าที่ยังรับอยู่เขาก็อั้นครับ อย่างเลขหนึ่งถูกโต๊ดอ่ะเขาจะให้120อย่างเงี้ย ก็เหลือแค่35บาทครับเพื่อนๆ ซึ่งมันก็หายไปเยอะมากครับ คนกลุ่มนี้เขาก็เลยได้รับผลกระทบจากหวยแม่น้ำสองนี่แหละครับ ด้วยความที่คนถูกกันเยอะมากครึ่งค่อนประเทศทำให้เจ้ามือเนี่ยแทบจะกินข้าวกับเกลือกันเลยทีเดียวครับ เจ้ามือเขาก็เลยไปหาจ้างมือปืนมาให้เก็บแม่น้ำสองนี่แหละ เขาบอกว่าถ้าเห็นเดินออกมาจากหน้าสำนักนะ เดี๋ยวจะสอยให้ร่วงเลย เพราะว่าจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมันเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องมือปืนอยู่แล้วครับเพื่อนๆ ถ้าใครอยู่เพชรบุรีเนี่ยก็จะรู้ว่าคนเมืองเพชรเนี่ยเป็นคนที่ใจถึงพึ่งได้เลยล่ะครับ ขณะที่มือปืนกำลังดุ้มๆมองๆแม่น้ำสองอยู่ตรงข้างๆสำนักอยู่นั้น อยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้ พอเขาหันหลังไปดู เขาเห็นผู้หญิงยืนอุ้มลูกอยู่ หน้านี่ตัวนี่บวมขึ้นอืดแล้วครับ ถึงมือปืนเมืองเพชรจะใจถึงขนาดไหน แต่ถ้าเจอจังๆแบบนี้เขาก็ไม่ไหวเหมือนกัน ตอนนั้นมือปืนคนนั้นเขาก็เผ่นแนบไปเลยครับ ทำให้แม่น้ำสองรอดจากเหตุการณ์วันนั้นไปได้ หลังจากวันนั้นคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เนี่ย เขาก็ได้จ้างบอดี้การ์ดส่วนตัว คอยคุ้มกันแม่น้ำสองกันครับ เวลาแม่น้ำสองเดินไปไหนเนี่ย ก็จะมีองครักษ์พิทักษ์กายอยู่บริเวณรอบๆตัว เพราะเขากลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ลอบยิงกันเกิดขึ้นอีกครับ อารมณ์ก็จะเหมือนลุงตู่ครับ เดินไปไหนนี่ก็มีแต่บอดี้การ์ดคุ้มครอง ถัดจากนั้นมาอีก3วัน คืนนั้นเป็นคืนที่ลุงดำเขานั่งกินเหล้ากับเพื่อนเขาอยู่ที่หน้าบ้านนั่นแหละครับ ด้วยความที่ลุงดำแกเมาแกก็พูดไปเรื่อย ลุงดำแกก็เห็นพี่ทมกำลังแกว่งเปกล่อมลูกอยู่ใต้ต้นยาง ด้วยความที่ตอนนั้นลุงดำเขาเมา เขาก็เลยไม่ได้กลัวอะไรครับ เขาก็พูดขึ้นไปว่า แหมอีทม มึงตายไปแล้ว มึงไม่อยู่ส่วนผี มายุ่งกับคนทำไมไอ้นี่นี่ เดี๋ยวกูจะสั่งสอนมึงให้ พูดเสร็จลุงดำแกก็ท่องคาถาพุมพำพุมพำ ขณะที่ลุงดำแกกำลังท่องคาถาอยู่นั้น พี่ทมเนี่ยเขาก็จ้องมาที่ลุงดำ แล้วเขาก็วับมาหาลุงดำ ไอ้ดำ มึงอยากลองดีกับกูใช่ไหม ได้เลย พี่ทมเขาก็จับลุงดำหักคอดังแกรก คอลุงดำหมุนจากข้างหน้าไปอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ เพื่อนของลุงดำที่นั่งกินเหล้าอยู่เขาก็พูดขึ้น โอ้ยอีทมนี่มันเฮี้ยนจริงๆเว้ย อยู่ไม่ได้แล้วกูไปดีกว่าผีมันหลอกแล้ว หลังจากที่ลุงดำเขาตายได้3 วัน ก็มีคนแถวบ้านแม่น้ำสองเขาก็ไปฉี่ใต้ต้นยาง ตอนที่ผู้ชายคนนั้นเขาฉี่อยู่อ่ะเขาก็ร้องเพลงไปด้วย ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า อุปกรณ์มันต้องมีเชื้อไฟแล้วจ่าจะมาจับผมทำไมเนี่ย ผู้ชายคนนั้นเขาก็อารมณ์ดีเขาก็ร้องเพลงไปเรื่อย ขณะที่เขากำลังร้องเพลงอยู่ อยู่ดีๆเขาก็ได้ยินเสียง นั่นมันหำ หรือว่านอนชาเขียววะ ทำไมมันเล็กอย่างเงี้ย ฮ่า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  ผู้ชายคนนั้นเขาก็มองไปที่กิ่งไม้ตรงข้างบนหัวเขาครับ ลักษณะเป็นรูปร่างเหมือนผู้ชาย แล้วก็ตัวดำๆนั่งยองๆบนกิ่งไม้ ลุงดำเนี่ยเขาก็หมุนหัว หมุนติ้วๆ360 องศาเลยครับ พอผู้ชายคนนั้นก็เห็นแบบนั้นร้องเพลงอุปกรณ์ยังไม่ทันจบ เขาก็รีบวิ่งออกไปเลยครับ ซิปก็ยังไม่ทันรูดทำเอาหำเนี่ยห้อยตรงเตงขณะที่วิ่งอยู่ด้วย โอ้เป็นอะไรที่ โอ้ย หมดคำจะพูด เรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้แหละครับ ส่วนไอ้ตอนแรกที่ผมบอกว่ามันมีพายุแล้วก็มีฝนลงมาตอนที่สายสิญจน์ขาดนะครับ แม่น้ำสองเขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้พี่ทมตายอ่ะเขาไม่ได้ตายปกติครับเพื่อนๆ แต่แม่น้ำสองเขาบอกว่ามันคือปีศาจครับเพื่อนๆ ปีศาจกลุ่มนั้นน่ะคือเขาจะมาเอาชีวิตพี่ทม แต่รูปร่างที่เข้ามาไม่ได้มาเป็นร่างกายเป็นอสูรกายเลยนะ แต่มาเป็นดวงไฟสีเขียวๆลงบนหลังคาบ้านพี่ทมพอดีเลยครับ ขอขอบคุณเรื่องจากแม่น้ำสองร่างทรงที่ใบ้หวยโคตรแม่น ติดต่อกัน2 งวดติดๆครับผม